ต้องทำถึงขนาดนี้เลย ชาวเน็ตเสียงแตกประกาศเบนลิซ่า BLACKPINK เพราะเรื่องนี้ มีประเด็นออกมาให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเด็นการต่อสัญญากับต้นสังกัดของลิซ่า BLACKPINK กับ วาย จี Entertainment รายงานล่าสุดเผยว่าการต่อสัญญาของลิซ่ากับทางค่ายยังไม่ได้ข้อสรุปพร้อมข่าวลือออกมาไม่หยุดว่า เธออาจมีแผนที่จะถอนตัวจากวง หลังจากวันประเด็นการถอนตัวของลิซ่าก็ทำหุ้นของ วาย จี ตกฮวบสร้างความเป็นกังวลใจให้กับนักลงทุนอย่างมาก แถมงานนี้ยังมีชาวเน็ตเกาหลีเสียงแตกแบ่งเป็นสองฝั่ง ทางด้านสนับสนุน เราควรเคารพความคิดเห็นของเธอการต่อสัญญาหลังจากสัญญาหมดอายุถือเป็นเสรีภาพโดยสมบูรณ์ของแต่ละคน และอีกเสียงคือเรียกร้องให้เบนลิซ่า นี่คือเหตุผลที่เราต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติ นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเดบิวต์ชาวต่างชาติในวงเกาหลี พวกขายกระดับสถานะของพวกเขาโดยใช้ระบบไอดอลของเรา และหลังจากมีชื่อเสียงแล้ว พวกเขาก็มักจะหลงกลจีนและแทงข้างหลังเราเสมอ